แถวมาดูไอ้นักร้องแล้วก็ดูนักร้องดูข่าว3 ทุ่มแถวมันก็นอนดูว่านอนก็นอนก็นอน ตกก็ส่งให้แถวเราปิดตรงนี้ เอ๊ะโอเป้โพเป้ไฟ
เราต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับ ว่าเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจร หรือว่ามีการจุดไฟไว้บนบ้านหรือเปล่าจุดเทียนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป แต่ตอนนี้ก็ทุกคน ก็ช่วยกันสกัดเพลิงเบื้องต้น เพื่อไม่ให้ลุกลามไปที่บ้านอื่น
เดี๋ยวระวังหลังคาด้วยนะ ระวังหลังคานะครับ
ยังระอุอยู่ตรงนี้
เล่าให้ฟังหน่อย
หลานไปชวนจุดเทียนเขาไปรับข้อสอบมาจากครูแล้วครูบอกว่า
ครับ
ให้อ่านข้อสอบแล้วก็เดี๋ยวได้สอบนะพรุ่งนี้
ครับ
สอบออนไลน์เขาก็อ่านอ่านแล้วทีเนี้ยแม่วันนี้หนูขอจุดเทียนนะหนูจะอ่านข้อสอบ
อืม
ก็เลยบอกว่าจุดแล้วหนูดับด้วยนะครับแล้วเขาก็ว่าเขาดับ
ฮะ
แต่ทีนี้เขาก็ออกมานอน
นอนที่ไหนฮะออกมานอนข้างนอก
เนี่ย
อ๋อตรงหน้าบ้าน
จ้ะ
ก็คือจุดไว้ในห้อง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ม
แล้วเขาบอกว่าเขาดับแล้วเขาเป่าแล้วเขาว่าเขาดับ แต่ทีนี้ออกมานอนเนี่ย2 ทุ่มนอนแล้ว
ครับ ครับ
แล้วออกมาป้า3 ทุ่มประมาณ3 ทุ่มมาป้าแกเรียก
ฮะ
ไฟไหม้ไฟไหม้ดาดาไฟไหม้บ้านมึง เปิดประตูบ้านใหญ่เข้าไปเลยวิ่งเข้าไปไปห้องนู้นเปิดประตูไฟอุ้มลูกบุบขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม คือจริงๆหลานทำไมต้องจุดเทียนฮะไม่มีไฟฟ้าเลยฮะ
หม้อไฟโดนตัดก็ว่าจะไปจ่ายค่าไฟวันนี้เมื่อวานเนี้ย
อ๋อเขาโดนตัดพอไม่จ่ายเขาก็ตัดเลยใช่ไหมฮะ
3-4 เดือน
อ๋อก็คือ
ก็รับจ้างอยู่คนเดียว
ใช่
เลี้ยงหลานสองคน
ฮะ
พอได้มาจะไปจ่ายก็ต้องเอาไปใช้
อืม
อย่างชีพประจำวันตัวเองไปก่อนอะไรเงี้ย
ครับ ถ้าวันนี้ถ้าเมื่อวานไปจ่ายก็คงได้
ใช่
ก็คงไฟไม่ไหม้อะเนาะ ฮะ
หรือจะหมดมากกว่านี้
ครับ ไฟไม่ได้ใช้ไฟมากี่เดือนแล้วฮะ
โอ้นานแล้ว
ประมาณ แล้วอยู่กินยังไงฮะไฟมีพัดลมอะไร
เพิ่ง สอง ยังไม่ถึง2 เดือน
ครับแล้ว
เพราะเพิ่งมาตัดไง
หุงข้าวก็ใช้ถ่านใช่ไหมฮะ
ใช้เตาถ่าน
เวลาร้อนเวลาอะไรอ่ะไม่
ก็ไม่เป็นไรไม่ร้อนเพราะว่าช่วงนี้นั่นเนาะแต่วันเนี้ยบอกหลานอยู่ว่าให้โทรเอาก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปจ่ายให้
อืม ครับก็คือ2 เดือนมานะก็คือใช้ เทียนอย่างเดียวใช่ไหมฮะทำอะไร
หัวไฟหัวแบตหม้อไฟ
อ๋อแบตมาไฟด้วยฮะ ก็มีข้าวของอะไรเสียหายบ้างยายไม่มีอะไรบ้าง
มี ทีวีตู้เย็นพัดลม
อืม
ตู้ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง
ครับ มีเงินสดอะไรไหมอยู่บ้านหาย
มีเงินสด6,000ที่ว่าจะเอาไปจ่ายค่าไฟ
อ๋อที่ไปรับจ้างมาน่ะเนาะ
ไม่หมดเลย จ้ะเอกสารทุกอย่างไม่หมด
ครับ
ก็เดินไปส่งป้า
ครับ
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วป้าเห็นหน้าทางหน้าบ้านนี่ เห็นไฟมันลุก เอาลุกเป๊ะเป๊ะเป๊ะลุกห้องเขาน่ะ
ลูกแรงฮะ อืม
แล้วก็เรียกดาดาหลายคำอยู่ดาเขาอยู่นี่ อะไรมันก็ว่าอย่างนี้ไฟไหม้บ้านมึง
อืม
ตาโทก็บอกอะไรแล้วงี้ไฟไหม้ไปอีดาก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อืม
ฉันก็เรียกคนช่วย
มีเสียงระเบิดอะไรอย่างนี้ไหมไม่มีนะฮะหรือไง
ไม่ระเบิดแล้วมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะปะตกกระเบื้องเขาตกอะไรอะเนาะ
อ๋อเหมือนกับไฟไหม้อะเนาะครับไฟมันลุกนานไหมฮะ
ลุกนานสิลุกนาน
ครับลุกแรงไหมฮะ
ลุกแรงดิลุกแรงจังเลยละ
ครับ อืม
เนี่ยมันแวกมาถึงบ้านฉันมันก็นั่นตรงนั้นนั่นตรงนี้
แล้วคุณป้าคุณยายอยู่ที่บ้านใกล้ๆเนี่ยมีวิธีการยังไงฮะ ไม่ให้มันลามอะ
คุณป้าก็วิ่งเข้าวิ่งออกเลยเรียก
ได้เอาน้ำ รดช่วยไหมฮะ
น้ำดึงสายยางขึ้นไปพ่นลูกหลานไปพ่นบนบ้าน
อ๋อพ่นบ้านตัวเองอะนะ
จ้า
อ๋อ
ลูกหลานตา
มันก็อยู่ใกล้อะเนาะ
จ้าลูกหลานตา
ฮะ
ไฟมันพุ่งมาเงี้ยไฟมันมาจากเงี้ยลมมันมาหน่อยๆเดี๋ยวนั้นมันก็ทุ่งมานี่ไฟ
อืมเกือบเนาะยายเนาะถ้าไม่เอาน้ำรดไว้อะเนาะ
จ้า
เงินที่ไม่ว่าเป็นเงิน
วังโป่งไอ้นั่นมันอยู่เวรพอดีที่หนูสนิทอ่ะไอ้โชกุนอ่ะ